อ่าสวัสดีนะครับน้องๆวันนี้เราก็มาสรุปเนื้อหาในเรื่องความน่าจะเป็นของน้องๆม สาม ในเทอมที่สองนี้กันต่อนะครับสำหรับหัวข้อเนี่ยเป็นหัวข้อที่แบบว่าเนื้อหาน้อยไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับแล้วเป็นตัวที่น้องๆน่าจะทำคะแนนกันได้เลยนะครับสำหรับเรื่องความน่าจะเป็นเนี่ยนะครับความน่าจะเป็นจะพูดหลักๆอยู่ด้วยกันเนี่ยสองสิ่งนะสิ่งหนึ่งเป็นการถามหาความ โอกาสของเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นว่ามีอะไรได้บ้างนะครับกับอีกอันนึงที่ข้อสอบจะเล่นเป็นจำนวนน่าจะกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคือถามหาความน่าจะเป็นนี่แหละนะครับก็ตามชื่อเรื่องเลยนะอ่ะมีอะไรกันบ้างไปดูนะครับความน่าจะเป็นอันนี้พี่ก็ทำเป็นไอ้เจ้า mind mapping มาเหมือนเดิมนะครับพี่แยกฝั่งแรกนะอ่าสำหรับความหมายของความน่าจะเป็นเนี่ยมันคือโอกาสของการเกิดเหตุการณ์นั้นๆนะครับโอกาสของการเกิดเหตุการณ์นั้นๆเรียกว่าความน่าจะเป็นโอเคไหมซึ่งโอกาสในการเกิดเหตุการณ์น่ะมันจะมีอยู่ด้วยกันสามลักษณะเท่านั้นไม่พ้นสามลักษณะนี้แน่นอนนะครับอันที่หนึ่งอ่าเดี๋ยวพี่ close ให้ดูเลยนะครับอันที่หนึ่งก็ชัดเจนครับว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะไอ้คำว่าเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเนี่ยก็เป็นโอกาสเป็นรูปแบบหนึ่งของการเกิดเหตุการณ์นั้นๆยกตัวอย่างเช่น สมมติพี่บอกว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกแบบเนี้ยมันคือเกิดขึ้นอย่างแน่นอนทุกๆเช้าพระอาทิตย์ก็ต้องขึ้นทางทิศตะวันออกถูกต้องไหมอย่างเงี้ยเรียกว่าเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะครับหรือสมมุติน้องซื้อลูกอมเป็นลูกอมอ่ายี่ห้ออะไรก็ได้รสสตรอเบอรี่อะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วน้องหยิบขึ้นมาจากซองโอกาสที่จะหยิบได้ลูกอมรสสตรอเบอรี่เป็นไงครับเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะทั้งถุงทั้งซองที่น้องหยิบอ่ะมันเป็นสตรอเบอรี่หมด get ไหมเข้าใจป่ะอ่างั้นอันนี้มันจะคือเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับอันที่สองครับอันที่สองเนี่ยจะเป็นอันที่โจทย์เนี่ยเอามาถามเอามาเล่นเยอะสุดคืออาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้นะครับคำว่าอาจเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้เนี่ยมันจะแบบมันอาจจะมีสิ่งของใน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 เหตุการณ์นั้นๆเกินหนึ่งอย่างเกินหนึ่งแบบที่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นอ่ะเมื่อกี้ลูกอมพี่ยกตัวอย่างลูกอมรสเดียวถูกไหมถ้ารสเดียวแน่นอนครับมันจะต้องหยิบได้แต่สตรอเบอรี่ถ้าเกิดว่าเราซื้อแต่สตรอเบอรี่อ่ะแต่ถ้าสมมุติเราซื้อหลายๆรสมารวมกันมีสตรอเบอรี่มีรสองุ่นมีรสเอ่อโคลาอะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วน้องสุ่มหยิบใช้คำว่าสุ่มนะไม่ใช่ว่าแบบอุ๊ยเอาถุงมาดูดิแล้วเลือกหยิบถ้าแบบนั้นไม่ใช่ไม่ใช่การสุ่มและไม่ใช่การสุ่มมันเป็นการเลือกเฉพาะเจาะจงถ้าแบบนั้นนะมันจะไม่ได้เป็นเรื่องของความน่าจะเป็นแล้วเข้าใจปะแต่ถ้าสุ่มคือเนี่ยในซองน้องต้องไม่เห็นน่ะว่าเฮ้ยรู้แค่ว่าเพียงแต่ว่ามันมีสามรสนั้นที่เมื่อกี้พี่ยกตัวอย่างก็โคลาสตรอเบอรี่องุ่นอะไรพวกเนี้ยนะครับแล้วพอน้องหยิบขึ้นมาปุ๊บอ่า โอกาสในการหยิบได้รสสตรอเบอรี่จะเป็นไงละรอบนี้ต้องตอบว่าอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้เพราะว่า มันมีรสอื่นเข้ามาประกอบด้วยเข้าใจปะคือมันมีรสโคลาด้วยมันมีอ่ารสองุ่นด้วยอะไรแบบเนี้ยงั้นการหยิบรสสตรอเบอรี่มันอาจเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้แล้วต่างกับตัวอย่างแรกตัวอย่างแรกคือเราซื้อแค่รสเดียวถ้ารสเดียวเวลาหยิบยังไงมันก็ต้องได้รสนั้นอะ get ไหมนะครับอ่ะอันนี้เป็นแบบที่สองที่จะค่อนข้างใช้เยอะสุดใช้คำว่าใช้เยอะสุดนะครับอ่ะแต่ว่าก็มันก็แบบอื่นมันก็มันก็มีโอกาสตามแบบนั้นๆไปนะครับสุดท้ายคือไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนแน่นอนครับอันนี้มันก็ตรงข้ามกับอันแรกเลยไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นพระอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตกอันนี้ก็ไม่ละไม่พระอาทิตย์มันไม่ได้ขึ้นทางทิศตะวันตกแต่มันตกทางทิศตะวันตกเข้าใจป่ะนะครับอันนี้ไม่เกิดขึ้นหรือการหยิบลูกอมอ่าน้องมีอยู่สามรสเมื่อกี้นี้ โคลาอ่าสตรอเบอรี่องุ่นถามว่าเราจะหยิบลูกอมรสส้มเป็นไปได้ไหมไม่มีทางไม่เกิดขึ้นแน่ๆเพราะฉันไม่มีลูกอมรสส้มอะไรแบบเนี้ยนะครับอ่ะงั้นคำถามของโจทย์ที่จะถามได้อันแรกคือเรื่องของโอกาสของเหตุการณ์การเกิดครับ เกิดขึ้นแน่นอนไม่เกิดขึ้นแน่นอนหรืออาจจะเกิดหรือไม่ก็ได้โอเคไหมนะครับไม่พ้นสามสิ่งนี้ นะอ่ะโอเคอันนี้เป็นเรื่องของการถามหาโอกาสของเหตุการณ์นะครับต่อไปอีกฟากหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับสำคัญไม่แพ้กันเลยคือเรื่องของการคำนวณแหละครับการคำนวณเนี่ยเขาเรียกว่าความน่าจะเป็นก็คือตามชื่อเรื่องเลยนะครับ probability นี่ความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นเนี่ยมันจะเกิดจากสูตรนี้ครับตัว P คือ pop เนี่ย pop probability นี่แหละนะครับจะเท่ากับตัวบนตัวบนพี่เขียนเป็นตัวย่อด้วยภาษาอังกฤษคือ เอ็น อี N ให้น้องจำว่าเป็นจำนวนจำนวน E E คือ expected เอ่อ event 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 นะครับคือเหตุการณ์ที่เราสนใจอยู่เหตุการณ์ที่เราสนใจอยู่งั้นเอา N มารวมกับ E แปลว่าจำนวนของผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่เราสนใจโอเคไหมนะครับแล้วเอาไปหารครับเอาไปส่วนด้วย เอ็น เอส S ตัวล่างคืออะไรตัวล่าง S เนี่ยคือ sample space sample แปลว่าตัวอย่าง space ก็คือแบบเหมือนเป็นการเนี่ยในในในจำนวนทั้งหมดที่เป็นไปได้จะมีกี่เหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยนะครับงั้นอันนี้เราก็จะเอา event คือเหตุการณ์ที่เราสนใจเท่านั้นส่วนด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้ นะครับเหตุการณ์ที่สนใจส่วนด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้โอเคไหมนะครับอ่ะทีนี้มันก็จะเป็นเรื่องของการที่น้องจะต้องไปหาผลลัพธ์ของเหตุการณ์ว่ามันเป็นอย่างไรได้บ้างนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นสมมุติการโยนลูกเต๋าหนึ่งลูก อ่า sample space ครับ sample space คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้ในการโยนลูกเต๋าหนึ่งลูกมีอะไรได้บ้าง ก็คือมีตั้งแต่แต้มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก็ตปะนะครับมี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 หกตัวอย่างหกตัวอย่างเนี่ยเป็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วที่จะเกิดขึ้นได้เมื่อเราโยนลูกเต๋าหนึ่งลูกโอเคปะส่วน เอ็น อี เอ็น อี โจทย์อาจจะตั้งบอกว่า ขอเป็นเหตุการณ์ที่เกิดเอ่อแต้มเป็นเลขคี่แบบเนี้ยอ่าแต้มเป็นเลขคี่งั้นน้องก็ต้องหาแล้วว่าเฮ้ย F เว้นไหนวะจะเกิดเป็นเลขคี่ได้บ้างเลขคี่ก็จะมีอะไรบ้างครับหนึ่ง สาม ห้างั้นก็จะมีอีกสามเหตุการณ์มีแค่สามเหตุการณ์งั้นป๊อปที่จะเกิดขึ้นว่าเราจะหยิบไอ้เจ้าลูกเต๋าแล้วได้เลขคี่เนี่ยคือสามส่วนหกหรือก็คือหนึ่งส่วนสองนั่นเองก็คือมีโอกาสเป็นแค่ครึ่งเดียวโอเคไหมนะครับเนี่ยแล้วเหตุการณ์อื่นๆมันก็จะเอ่อ ตามนั้นไปนะครับน้องก็ต้องไปทำความเข้าใจเรื่องผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่สนใจกับผลลัพธ์ของเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้ นั่นเองนะครับแล้วก็เอามาประกอบกันเอามาหารกันก็จะเป็นป๊อป โอเคไหมครับนะ อันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะเอ่อ เอามาเสนอน้องๆหน่อยคือพี่เห็นน้องๆเนี่ย เหมือนแบบว่า ไม่ได้เรื่องเนี้ยนะครับไม่ได้เรื่องนี้คือคือเรื่องเรื่องของไอ้เจ้าความน่าจะเป็นเนี่ยมันจะออกอยู่ด้วยกันเนี่ยส่วนใหญ่เวลาออกโจทย์นะก็อย่างเรื่องลูกอมเมื่อกี้ที่พี่บอกใช่ป่ะเรื่องลูกเต๋า เรื่องเรื่องเหรียญเนี่ยหน้าเหรียญหัวก้อยอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่มีอีกตัวหนึ่งครับที่พี่สอนมาแล้วเนี่ยเห็นน้องๆหลายคนแบบเฮ้ยนึกไม่ออกอ่ะไม่รู้ก็คือเรื่องของสำรับไพ่ครับ เพราะน้องบางคนต้องบอกว่าน้องบางคนเนี่ยอยู่ม สาม แล้วนะแต่โลกแบบโลกแบบไม่เคยแตะไม่เคยเล่นไพ่ใดๆเลยอะไรแบบเนี้ยแล้วพอน้องไม่เคยเล่นไม่เคยแตะไม่รู้ว่าไพ่มันมีหน้าอะไรบ้างไม่รู้ว่ามันมีสีอะไรบ้างไม่รู้ว่ามันมีดอกอะไรบ้างเฮ้ยเรื่องนี้กลายเป็นยากไปเลย นะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวพี่เอาเรื่องนี้มา บอกน้องๆอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าเจอปัญหาว่าน้องเข้าใจป๊อปครับป๊อปหาจาก เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส ที่บอกแต่น้องไม่รู้ครับว่าหน้าตาของไพ่มันมีอะไรบ้างนะครับอ่ะงั้นพี่ให้ดูอันนี้นะครับอ้าวพร้อมนะหนึ่งสองสามฟูนี่ ไพ่นะครับอันนี้เดี๋ยวพี่ต้องขึ้นไว้ว่าเพื่อการศึกษานะเพื่อการศึกษานะครับอ่ะไพ่เนี่ย ในหนึ่งสำรับนะครับถ้าโจทย์เขาจะเอามาออก มันจะมีทั้งหมดในหนึ่งสำรับนะคือห้าสิบสองใบ ห้าสิบสองใบนะครับแบ่งเป็นสี่ดอกนี่เริ่มจากดอกบนสุดดอกบนสุดเรียกว่าดอกจิกน้องดูลักษณะนะดอกจิกมีลักษณะเป็นอย่างไรน้องมองมองดูลักษณะทำความเข้าใจนะ ดอกที่สองคือดอกโพดำจริงๆจริงๆแล้วถ้าเทียบกันโพดำต้องมาก่อนดอกจิกนะโพดำจะใหญ่กว่าโอเคไหมนะครับต่อไปดอกที่สามคือเริ่มเป็นสีแดงแล้วเป็นโพแดงโพแดงก็คือรูปหัวใจทำความเข้าใจง่ายๆและรูปสุดท้ายรูปที่สี่คือข้าวหลามตัดนะครับภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า diamond นะจริงๆถ้าเป็นภาษาไทยมันก็จะเป็นรูปไอ้เจ้าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั่นเองนะครับแล้วทุกๆดอกนะครับทุกๆดอกจะเริ่มจากตัวแรกคือตัว A ตัว A เนี่ยในภาษาของคนเล่นไพ่เขาจะเรียกว่า Ace Ace สะกดเป็น A C E S นะครับ Ace นะครับไอตัว Ace เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นไพ่บางประเภทเขาจะแทนเหมือนเป็นเลขหนึ่งโอเคป่ะแต่บางประเภทเขาอาจจะแทนเป็นอย่างอื่นได้อันอันอันนั้นเป็นเรื่องการเล่นไพ่อันนั้นอันนั้นพี่ไม่สอนต่อแล้วกันนะครับเอารู้ว่ามันตัวแรกคือ Ace แล้วกันแล้วก็สอง สาม สี่ไปเรื่อยๆจนถึงเลขสิบที่เป็นตัวเลขนะสอง สาม สี่ไปถึงเลขสิบงั้นอันเนี้ย Ace ถึงสิบมีสิบใบแล้วถูกป่ะแล้วก็จะมีตัวภาษาอังกฤษอีกสามตัวครับคือ J อ่าตัว Q แล้วก็ตัว K แต่เขาจะไม่อ่านว่า J Q K เขาจะอ่านว่า Jack แหม่ม King โอเคไหม Jack แหม่ม King นะครับ Jack ก็คือตัว J นะ ให้นึกถึงว่าเหมือนมันเป็นทหารองครักษ์ละกันนะแหม่มนึกถึงเป็นพระราชินี Queen อะไรแบบนี้ King King ก็พระราชาอะไรแบบนี้นะบางคนบอก Jack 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 คือชู้รักชู้รักไปแย่งแหม่มแล้วไปสู้กับ King เอาเข้าไปไปไกลเลย <laughs> เอาเป็นว่าประมาณเนี้ยนะครับอ่ะงั้นในหนึ่งดอกจะมีไพ่ทั้งหมดที่แตกต่างกันนะสิบสามใบโอเคปะเอทถึงสิบมีสิบแล้วแล้วก็มีแจ็คแหม่มคิงอีกสามเป็นสิบสามโอเคไหมงั้นสิบสามคูณสี่ครับเพราะมันมีสี่ดอกเนาะสิบสาม สี่เลยได้ห้าสิบสองใบนั่นเอง โอเคป่ะงั้นอันนี้น้องก็จะไปหาไอ้เจ้าป๊อปได้แล้ว นะต้องเข้าใจอันนี้ก่อนยกตัวอย่างง่ายๆอย่างโจทย์ที่จะออกได้นะยกตัวอย่างอย่างเช่นโจทย์ถามว่า โอกาสความน่าจะเป็นที่จะหยิบไพ่แล้วได้สีแดงสมมติหยิบไพ่หนึ่งใบแล้วได้สีแดง นะครับ sample space คืออะไรอ่ะไพ่หนึ่งสำรับมีเท่าไหร่อ่ะมีห้าสิบสองใบไง อ่า get ไหมแล้วไพ่สีแดงมีกี่ใบล่ะสีแดงมีกี่ใบครับอ่าน้องลองตอบติ๊กติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกสีแดงมีสอง สองดอกถูกปะแล้วดอกละสิบสามไงสิบสามคูณสองเป็นยี่สิบหกงั้นแสดงว่าสีแดงมียี่สิบหกใบ เราจะหยิบไพ่สีแดงหนึ่งใบ even ที่เป็นไปได้คือยี่สิบหกเข้าใจปะจำนวน even อะที่เป็นไปได้ที่เราสนใจคือไอ้เจ้า ไพ่สีแดงคือยี่สิบหกงั้นคำตอบก็คือยี่สิบหกส่วนห้าสิบสองนั่นเองหรือก็คือหนึ่งในสองโอเคปะนะครับอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างของเรื่อง probability ความน่าจะเป็นทั้งหมดนะครับอ่ะก็พี่ก็หวังว่าน้องๆก็จะเข้าใจนะในเรื่องนี้ซึ่งหัวข้อมันมีอยู่เท่านี้เลยจริงๆครับน้องนะมีอยู่แค่นี้เลยไม่ได้เยอะเลยถือว่าน้อยมากๆสำหรับเรื่องนี้นะครับอ่ะก็พี่ก็ขอให้กำลังใจขอให้น้องๆสอบในเรื่องนี้ได้คะแนนดีๆนะครับมันเป็นเรื่องที่ช่วยพอสมควรนะครับแล้วคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ มีตรงไหนไม่เข้าใจสอบถามพี่ได้นะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ